ดอกเต็มเลยสตรอเบอรี่ของเรา นั่นต้นมะเขือเทศนะจ๊ะ สตรอเบอรี่ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะแต่ว่าปีนี้ยังไม่เห็นนางเลื้อยเลยเดี๋ยวจะเด็ดใบออกนะคะทุกคน ต้องเอาใบออกเนาะใบมันเยอะเกินเนาะ นี่ค่ะ ดอกเต็มเลยค่ะ วันนี้เคลียร์สวนนะคะทุกคน <laughs> เคลียร์พื้นที่ทำสวนนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นสวนผักน้อยๆของเรานะคะตอนแรกว่าจะไม่ปลูกเนาะ แต่ว่า แดด นี่ค่ะต้นกล้าที่เราเพาะไว้ แดดน้องดีมากก็เลย อดใจไม่ไหวนั่นเองเดี๋ยวมาดูผลงานนะคะทุกคนเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่เนาะเดี๋ยวทำความสะอาดหลังบ้านนะคะทำความสะอาดแล้วก็กระถาง ก็จะเปลี่ยนนะคะเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นนะคะเพื่อที่จะเอากระถางใหม่มาใส่เนาะ นี่ค่ะเราดูผลงานเนาะ ก็เคลียร์เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนถูพื้นถูอะไรขัดพื้นจนแห้งสนิทนะคะ ก็ เรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเรารอผักของเราโตนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเราเอามาลงเนาะ นี่เลยจ้า เป็นระเบียงหลังบ้านนะคะทุกคนนี่ หน้าต่างกระจกวันนี้ถูเรียบร้อยนะคะก็จะรกหน่อยเนาะ ดอกไม้อันนี้นะคะทุกคนชื่ออะไรไม่แน่ใจนะลืมแล้ว <coughs> มีคนเคยบอกอยู่แต่ลืมนะคะ นี่ค่ะ หอมมากเดี๋ยว ให้ดูชัดๆนะคะ เห็นไหมน้องจะเป็นสีม่วงอย่างนี้เลยและมีสีขาวด้วยนะคะ คือน้องหอมมากๆนะคะทุกคน เนี่ย หอมมากเลยจ้าอันนี้เป็นหลังบ้านนะคะเพื่อนบ้านเนาะ แดดดีมากๆเลย นี่